สวัสดีค่ะทุกคน Riztar Channel in Hong Kong ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ฮ่องกงกันค่ะ เราขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ขึ้นสายการบินฮ่องกงเอ็กซ์เพรสค่ะ เครื่องออกประมาณ 11:25 นะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันค่ะ พอเราเดินตรงเข้ามานะคะ ก็จะเจอเทวตำนานการกวนเกษียณสมุทรนะคะ เราก็เห็นมีคนถ่ายรูปกันเยอะเนอะเราก็เลยถ่ายรูปมาฝากเพื่อนๆให้ดูกันค่ะ ใกล้ถึงเวลาแล้วค่ะ เราต้องรีบไปขึ้นเครื่องบินกันแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในเครื่องบินแล้วนะคะ เครื่องบินเตรียมบินแล้ว ดีใจมากเลยจะได้ไปเที่ยวฮ่องกงแล้วค่ะ เราบินไปพร้อมกันเลยนะคะ ไป ตอนนี้นะคะ เครื่องบินก็ขึ้นสูงแล้วนะคะ อีกประมาณ 2 ชั่วโมงก็จะถึงฮ่องกงแล้วค่ะ เอาจริงครั้งนี้นะคะ เรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ พอเวลาผ่านไปประมาณ 1 ชั่วโมง 40 นาทีนะคะ กัปตันก็บอกว่า a few minutes จะถึงฮ่องกงแล้วนะคะ เราก็แบบเฮ้ย เร็วมาก มาถึงฮ่องกงเร็วมากค่ะ ไม่นานนะคะ
กำลังจะลงแล้วนะคะทุกคน ตื่นเต้นมากเลย
พอใกล้ถึงฮ่องกงนะคะ เราก็ถ่ายวิวข้างนอกนะ จากบนเครื่องบินนะคะ ก็เห็นเกาะต่างๆนะคะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ ผ่านไปแป๊บเดียวนะคะ เครื่องบินก็ลงจอดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฮ่องกงแล้วค่ะ
เดินเข้ามาด้วยความปลอดภัยนะคะ ก็มีตม.ลงมาจากเครื่องบินนะคะ ก็ตม.ก็จะยืนล้อมรอบตกใจเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ได้เรียกอะไรนะคะ ก็เดินเข้ามาด้วยความสวัสดิภาพ ไปค่ะ ต่อ
ตอนเข้าฮ่องกงนะคะ จะต้องมีเขียนใบ Immigration Department ฮ่องกงนะคะ พอเข้ามาที่ฮ่องกงเสร็จแล้วนะคะ เราก็เข้ามาซื้อบัตร Octopus ค่ะ แล้วก็มาตรงที่ Bus Terminus นะคะ เพื่อมารอรถบัสค่ะ เราจะเดินทางไปที่ย่าน tsimshatsui นะคะ โดยใช้รถบัสเบอร์ A21 ค่ะ ถ้ารถบัสนะคะ ก็จะมีคนยืนต่อคิวรออยู่นะคะ
อยู่ที่รถบัส A21 แล้วนะคะทุกคน ก็รอเวลาออกนะคะ 4:40 นี่ก็ 4:40 แล้ว เดี๋ยวรอคนเต็มรถแล้วก็เดี๋ยวออกกันค่ะ รถออกแล้วนะคะทุกคน เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ tsimshatsui นะคะ
ระหว่างทางนะคะ เราก็มองไปรอบๆค่ะ ก็ดูบ้านเมืองของที่ฮ่องกงนะคะ ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่นะ แม้ว่าจะก่อสร้างอยู่นะคะ ก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามค่ะ แล้วก็ดูสะอาดตามากเลยค่ะ นั่งรถบัสไปย่าน tsimshatsui นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ส่วนกระเป๋าสัมภาระนะคะ เราก็จะวางไว้ตรงที่ชั้น 1 ของรถบัสนะคะ ไม่ต้องกลัวหายค่ะ เพราะว่าก็จะมีเป็นกล้องนะคะ ให้เราได้ดูตลอดเวลาค่ะ
4 โมงก็จะ5 โมงแล้วค่ะ ก็เริ่มหิวแล้ว แต่ว่าต้องรออีกประมาณ เขาบอกว่าเดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็รอไปก่อน
ระหว่างทางนะคะ เราก็ดูวิวบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ก็สวยงามแล้วก็แปลกตาดีค่ะ เวลาเราจะข้ามถนนที่ฮ่องกงนะคะ เราก็จะต้องรอสัญญาณไฟนะคะ ที่เป็นรูปคนค่ะ เป็นสีเขียวเราถึงจะข้ามถนนได้นะคะ รถจอดอยู่นะคะ เราก็มองออกไปข้างนอกค่ะ ก็เห็นแท็กซี่ฮ่องกงค่ะ ก็มีความคลาสสิกดีนะคะ เย่ถึงแล้วค่ะ โรงแรม Holiday Inn นะคะ ที่เราจะมาพักกันค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันค่ะ
ได้ห้องแล้ว เดี๋ยวขึ้นห้องกัน
เราได้ห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอยู่ชั้น 17 ค่ะ พอเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับเตียงนอนค่ะ นี่มีโซฟาด้วยนะคะ มีกรอบรูปนะคะ ตกแต่งสวยงามอยู่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องนะคะ มีโต๊ะทำงานด้วยนะคะ เรากำลังจะไปดูนอกหน้าต่างกันค่ะ พอเปิดหน้าต่างมาปุ๊บนะคะ ก็จะเห็นเป็นตามสไตล์ฮ่องกงค่ะ ตึกเยอะๆนะคะ แล้วก็นี่เราเองค่ะ อยู่ในห้องแล้วนะคะ
นี่ก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำมีนี่ด้วย hand wash แล้วก็ body lotion hand wash นะคะ มีน้ำ มีชักโครก แล้วก็ ดู ฝักบัว ท่านแทนเปิดออกมาเขินกันไหมเนี่ย เป็นห้องนอนเลย ตรงนี้นะคะ เหนือชักโครก มันก็ปิดอย่างนี้แหละ หรือว่าถ้าเราอยากเปิดเราก็กดขึ้น มันก็ขึ้นนะ แต่ปิดดีกว่า กดปิด มันก็จะปิดนะคะ
ปิดดีกว่าค่ะ เราก็จะได้ไม่ต้องเห็นกันเนอะไม่โป๊ด้วย
ตรงนี้นะคะ เปิดออกมานะ ก็จะมีพวกแก้วช้อนชาม ตรงนี้ก็ มีชาด้วยนะ อันนี้ล่ะ ตู้เย็น ไม่มีอะไร ถึงฮ่องกงสักทีนะคะ เย็นแล้วนะคะ ใกล้ๆ6โมงนะคะ เราก็มาร้าน kaikeenoodle นะคะ ที่ร้านนะคะก็จะเป็นบะหมี่นะคะ แล้วก็จะเป็นลูกชิ้นปลาหมึกค่ะ ที่เป็นrecommend นะคะ
ไก่
กีนะคะ ตอนแรกสั่งอันนี้ไป แล้วเจ้าของร้านแนะนำให้กินอันนี้ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ เดี๋ยวลองชิมดู หิวแล้วค่ะ ตั้งแต่เที่ยงอ่ะ มาแล้วนะคะ เป็นบะหมี่เกี๊ยวนะคะ มีอันนี้มาให้ด้วยนะ เกี๊ยว ที่สั่งไปมันเป็นอันเนี้ยค่ะ Deep Fried Fish Slice
บะหมี่ลูกชิ้นปลาหมึกของเรามาเสิร์ฟแล้วนะคะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลูกชิ้นปลาหมึกนะคะ มาแบบร้อนๆเลยค่ะโหน่าทานมากๆเลย หอมมากๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็นบะหมี่เส้นแบนค่ะ ราดเป็นซีอิ๊วสีดำๆนะคะ ควันขึ้นอยู่เลยค่ะ หอมมากๆ
ได้มาแล้วนะคะ จะกินแล้ว รสชาติคือเค็มๆหน่อย แล้วเขาให้น้ำซุปมาด้วยนะคะ ลูกชิ้นปลาหมึกเดี๋ยวจะลองอีกครั้งให้ดู อ๋อร้อน ร้อนมาก คือไส้ข้างในนะคะ ร้อนมาก Thank you ได้มาแล้ว ปลาหมึกคือร้อนมากเพื่อนๆคือกัดไปคำหนึ่งควันก็ยังขึ้นอยู่เลยอะ รสชาติมันก็เค็มๆหน่อยๆอะค่ะแต่ก็กินได้เพราะว่าหิว มีผักด้วยนะคะ
ส่วนจานนี้นะคะเป็นจานที่เจ้าของร้านแนะนำมานะคะ เดี๋ยวเราลองชิมดูค่ะ
นี่มันก็จะเป็นเหมือนแบบเต้าหู้ปลาลูกชิ้นปลา ยังร้อนอยู่เลยเพื่อนๆ กรอบนอกนุ่มใน จิ้มกับน้ำจิ้ม
พอเราทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเดินซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เราจะมาซื้อผลไม้นะคะ เตรียมไว้ค่ะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็จะมีผลไม้นะคะ เราก็มาดูว่าอะไรแปลกๆบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลมอนแอปเปิลนะคะ ปกติเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นฟักทองค่ะ แต่ว่าเป็นฟักทองนะคะออสเตรเลีย butternut pumpkin นะคะอันนี้เราไม่เคยเห็นอะ ตรงนี้นะคะก็เป็นสวรรค์สำหรับเราเลยค่ะ เราเป็นคนชอบทานสตรอเบอรี่มากๆเลยค่ะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ลดราคาด้วยนะคะ จาก 90 นะคะ เหลือ 45 ค่ะ เราก็ต้องจัดไปค่ะ ที่ฮ่องกงนะคะ ก็มีขายข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะคะ
มาตอนกลางคืนนะคะ พวกนี้ก็จะมีลดราคาบ้าง ซาชิมิก็มี ไปค่ะ กรีกโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ดู
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโยเกิร์ตลดราคานะคะ เราเห็นคนฮ่องกงนะมาซื้อโยเกิร์ตเยอะมากๆเลยค่ะ เราก็เลยมาดูบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโอริโอค่ะ Less Sugar นะคะ แล้วก็เป็นโอริโอ Golden ค่ะ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์แล้วก็กลับห้องกันเลยดีกว่าค่ะ
พอทานข้าวเสร็จนะคะ ก็ไปซื้อสตรอเบอรี่มาค่ะ ลดราคาเนาะ2แพ็ค 90 HKD นะคะ ก็เอา2กล่องมารวมกันก็ได้เท่านี้ค่ะ แล้วคือลูกใหญ่มาก น่ากินมาก ว้าว ดูสิคะ หอมมาก ลูกใหญ่ มันลดราคา อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ลดราคานะคะ 40 HKD นี่ก็ลูกใหญ่ อันนี้ก็ลดเหลือ 28 นี่ซื้อมาเยอะมาก สายสตรอเบอรี่เบอร์รี่นะคะ ชอบมาก ก็ หมดนี่เลย ก็คือลดราคาหมดเลยนะคะ เรามากินกันดีกว่า ก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าทั้งวันเลย เดี๋ยวมากินสตรอเบอรี่นะคะ ฟินมาก ลูกใหญ่มากๆ อร่อยอะสตรอเบอรี่นะคะ ก็ละลายในปากเลยอะ อร่อยมาก ก็ต้องมาลองกินอันนี้นะคะ น้ำเต้าหู้ ลดราคาเหลือ 5 USD ซื้อมาไม่คิดว่าอร่อยค่ะ แต่อร่อยมากทานหมดแล้ว นี่ ใส่แก้ว กินจนหมดเลย หาวชิลมาก ดีมากค่ะ